ก็สวัสดีครับผมอยู่ที่ คีรีวงอำเภอลานสกา วันนี้ผมมาเที่ยว ชมบรรยากาศที่คีรีวงนานแล้วไม่ได้มาประมาณ 4-5 ปีละ วันนี้ น้ำแห้ง นี่เป็นลำธารคีรีวง นู่นตรงนู้นเป็นสะพานแขวน ตรงนู้นจุดใต้รูปแต่เป็นสะพานคอนกรีตเนี่ยจุดใต้รูป ที่โด่งดัง ตอนนี้ผมมาช่วงเที่ยงนะ บรรยากาศก็จะครึ้มฝนเล็กน้อย นี่ครับน้ำแห้งเดี๋ยวว่าน้ำไม่เยอะ นี่ก็น่าจะมีตลาด อะไรสักอย่าง บรรยากาศคีรีวง
เอาถุงให้เลย เอาถุงให้เลย อาจจะอ๋อเป็นพอ ไปเลย